สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเบียร์ Channel ครับ มาพบกับเจ้า Volvo 140 140ครับผม วันนี้อาจจะมาช่วงหัวค่ำหน่อยนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ วันนี้มาเอาลูกลังนะครับ ทีมงานเก่าทีมงานเดิมครับของเสี่ยต๋องครับ นี่ครับลูกลังสวยๆครับ เอาละ โอ้ สายแบกเหมือนกันนี่หว่า สายเยอะเหมือนกันครับ ตักใส่เจ้าฮิโน่ผมไม่รู้ว่าตัวนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมสอบถาม เจ้าของรถก่อนนะครับ วันนี้ทำไมบุ้งกีดังครับ ทุกวันบุ้งกี ไม่ดังนะครับวันนี้ดังครับ เจอของแข็งครับเจอลูกลังครับ เจอหินครับ ออกตัวแล้วครับ นี่ครับ เป็นไงครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม เที่ยวละเท่าไหร่ครับ วิ่งลูกรังครับ
ค่าตักเที่ยวละ200ครับ
โอ้
ค่าตัก
แล้ววิ่งนี่วิ่งเที่ยวละ
เที่ยวนี้650 บาทครับ
650นะครับนี่ครับเจ้าของช่องลูกหลานมักจกนะครับฝากติดตามช่องน้องเขาด้วยนะครับ
เบิ้งครับผมหอยเกือบ
ดูที่เก็บรองเท้าเขานะครับสุดยอดครับ หน้ารถครับ
ยิงกา
มาทำอะไรครับ โอ้โห
ยิง
<laughs> ถามไม่ตอบนะครับโอ้โห ลูกลังสวยๆครับนี่
ก็ถิ่มเขาหัวใจใส่ละ
ดูร่างสวยๆแต่ว่าคนตักว่างามครับ
วันนี้ได้ยินเสียงเหมือน บุ้งกีดังนะครับ มีเสียงนะครับ เจอของแข็งครับ
ไอ้เนี่ยที่ถิ่มกับพวกกับถิ่มมึงเลยโอ้
<laughs> แกงกันแล้วครับสองพี่น้องคู่นี้
มันดังมันจะระบีว่าอับ
มื้อนี้ออกมาซ่าเว้ยมื้อนี้ ค่าเวียก
มาบ่ทัน
มีช็อตเด็ดบ่มื้อนี้
นี่ครับผม
วันนี้ผมไม่ได้ออกมาครับวันนี้ติดภารกิจครับ ออกมาตอนจะมืดแล้วครับ บ่อก็อยู่ไม่ไกลนะครับบ่ออยู่หลังวัดนะครับ นี่ครับบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกดินครับ จะมืดแล้วครับ มาไม่ทันช็อตเด็ดสักวันหนึ่งครับ
หลายครับจอดเด็ดมันนี่ไล่หนู
<laughs> ภารกิจเยอะครับช่วงนี้ นี่ครับอัดจระบีแล้วครับ บุ้งกี่ตัวนี้น่าจะ เท่ากับของ Mark II ผมคาดการประมาณนั้นนะครับ
ต้องกินเลย
วงกี่ตัวนี้ผม น่าจะ 0.1 วะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ เพราะว่าก็มือใหม่เหมือนกันครับ
โอ้ทางออกมา
อ้าวงานไม่ทำเซครับ
กินตั้งใบละ
<laughs> ใบอะไรครับ <laughs> อย่าหาทำครับ
เอาอีก
ใบมะม่วงหิมพานต์นะครับ บรรยากาศน่าดักหนูมากครับดูดิครับ
ว่ายังบ่เปลี่ยนมันหายเปลี่ยน
<laughs> เอาแล้วครับ
เอาตัวหนาคนนะ
อย่าหาทำ
ซิวขึ้นนี่
สิวขึ้นมันไม่ว่างครับมันจะล้างไม่ออก
ล้างให้ออกก่อนดิ
<laughs> มันล้างไม่ออกครับ
มันหน่อยๆ
ไอ้มันไม่ว่างครับมันดำ
โอ้ยวันกุนบักขาม
เอาทาหน้าคนขับนี่ <laughs> รถมีวิ่งแค่คันเดียวเหรอครับวันนี้
วันนี้ วิ่งงานอบต3 คัน
3 คันนะครับ
ขานอก2
โอ้รถร่วมเยอะครับวันนี้ทุกวันเห็นมีแค่คันเดียวครับ วันนี้ผมมาไม่ทัน
นี่เครื่อง
ทีมงานเสียตองครับทีมงานนี้
สายจบครับยันนรก
จกจันนรกครับสายจก วอลโว่ตัวนี้เสียตองบอกขายนะครับ 850,000 นะครับใครสนใจติดต่อเสียตองได้นะครับ
พิมพ์เบอร์ใต้คลิป
เดี๋ยวเบอร์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับ ใครสนใจติดต่อแกได้นะครับ
เสียบเนาะ